เป็นไงบ้างครับห่างหายไปไหนมาเกือบปีเลยครับพี่โจครับ
ไม่ได้หายครับทำงานน่าจะเป็นปกติแล้ว
อืม
คือชกเสร็จปั๊บผมวางงาน ต้นปีนี้นะผมวางงานไว้ตลอดแล้ววางงานไว้ทั้งปีพอกลับไปก็ทำงานเหมือนเดิม ทำงานเสร็จผมก็กลับมาเที่ยวก็เลย ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ กลับมาเที่ยวกลับมาพักผ่อนแล้วก็ได้รับข้อเสนอจากวันพอดีก็เลยชกงานนี้ครับ
ในช่วงที่หยุดไปก็คือมีการซ้อมดูแลร่างกายตลอดเลยครับ
ผมยังซ้อมยังออกกำลังกายตลอดทุกวันเหมือนเดิม ห้าหกวันต่อสัปดาห์เหมือนเดิมครับ
การรับไฟท์ครั้งนี้ครับที่ทางแจ้งทางทางรายการนะแจ้งมาเจอกับ มูฮัมหมัดเซซารานี เห็นฟอร์มการชกแล้วก็มีการประเมินคู่ชกเขาไว้ยังไงบ้างครับ
ต้องทวนคำถามเนาะเดี๋ยวนะ มูฮัมหมัดเซียซารีเป็นนักมวยที่ โอ้มันบ้าเนาะถ้าถ้า ถ้าให้ผมวิจารณ์เลย บ้าทรหดดีสนุกสนานแน่นอน เขาชอบโดนอาวุธโดนทีไรก็ยิ้มทุกทีนะเดินใส่ตลอด สนุกแน่ๆเลย
เรียกว่าเป็นประเภทที่สไตล์เดียวกันกับพี่โจเลยก็คือแบบชอบบวกชอบแลก
ใช่เขาชอบแลก ครั้งนี้ก็เลยเตรียมมาแลกเลย
ความมั่นใจของโจครับผมก็คือสามไฟท์แน่นอนแหละว่ามันอาจจะแหมอาจจะสะดุดติดต่อหลายๆครั้งครับเรื่องของความมั่นใจเราเป็นไงบ้างครับตรงนี้
ความมั่นใจตอนนี้ดีดีกว่าที่ผ่านมาด้วยซ้ำเพราะว่าปกติผมจะซ้อมไปด้วยทำงานไปด้วย ครั้งนี้เป็นครั้งที่ไม่ได้ทำงานเลยคือซ้อมอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไร มันก็เลยดีหน่อยสนุกหน่อยการซ้อมก็เลยมีความสุขมีความสนุกมากกว่าเดิม
การมาซ้อมครั้งนี้มาอยู่ที่ค่ายมวยซ้อมอยู่ที่ลูกทัพฟ้าเก็บตัวประมาณกี่สัปดาห์ได้ครับ
ใช่ครับ มาอยู่นี่ก็เดือนกว่าๆเลยครับ มาอยู่ลูกทั่วฟ้าเดือนกว่าๆซ้อมกับเพื่อนๆมีทีมงานมีสปอนเซอร์อยู่ที่นี่ สนุกดีครับสนุกดีซ้อมดี
นอกจากนอกจาก ทรงมวยหรือสไตล์เราอาจจะคล้ายๆกับทางเซียซ่ารานี่ โจคิดว่า ตัวซีซ่ารานี่เซียซ่ารานี่มีจุดอ่อนตรงไหนบ้างครับ
ถ้าเรื่องจุดอ่อนยังไม่มีนะคือเวลาโดนอาวุธเขาจะชอบเขาจะยิ้มใส่เขาจะมาแลกเลย น่าจะต้องไปดูกันบนเวทีทีหนึ่งว่า มันแล้วแต่จังหวะครับผมว่าแล้วแต่จังหวะเดี๋ยวไปดูกันบนเวทีว่าจะมีจังหวะไหน มีจังหวะไหนเปิดบ้างแล้วค่อยว่ากัน
คิดว่าเกมมันจะเป็นยังไงครับนอกจากแรกแล้วมีพิเศษอย่างอื่นไหมฮะ
น่าจะแลกแหละเพราะผมเตรียมไปแลกเลยครั้งนี้เตรียมไปแลกเลย คือ ต่อยหมัดใส่กันแน่นอนคือเขาหมัดดีผมก็ต่อยหมัดชัดเจนอยู่แล้ว
อาวุธอย่างอื่นครับพวกศอกเสิร์กอะไรมีเตรียมไหมไหม
หมดครับทั้งมวยไทยคือมวยไทยหมัดเท้าเข่าศอกก็เตรียมไปเต็มที่อยู่แล้ว
ถ้าผ่านไฟนี้ไปได้ โจคิดว่าโจตั้งเป้าในอนาคตอย่างไรบ้างครับ
ถ้าผ่านครั้งนี้ไปได้ ผมเหลือพักก่อนผมอยากไปเล่นสโนว์บอร์ดก่อน ถ้าเอาตรงๆเลยเรื่องชกยังไม่คิด อยากไปเล่นสโนว์บอร์ดอยู่ญี่ปุ่นก่อนถ้าผ่านครั้งนี้ไปได้ก็ไปญี่ปุ่นไปเล่นสโนว์บอร์ดก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากัน
เอ้สโนว์บอร์ดที่อเมริกาก็น่าจะมีนี่ครับ
สโนว์บอร์ดก็มีครับแต่อยากไปญี่ปุ่นไม่รู้เป็นไรจองไปแล้วจองไปแล้วด้วย
จองจองแล้วด้วยเหรอ
จองแล้วด้วย
อืมอยากจะเปลี่ยนสถานที่
ใช่ครับเปลี่ยนบ้าง
เอ่อเหมือนไลฟ์สไตล์ของโจค่อนข้างเยอะมากนอกจากสโนว์บอร์ดแล้วมีอะไรครับ
ก็ปีนเขา เล่นอะไรเสี่ยงตายนะได้หมดแหละภูเขาที่อันตรายที่สุดในอเมริกาไปเดินปีนเขาไป นอนบนต้นไม้นอนกลางเต็นท์อะไรพวกนี้ สนุกมาก
ในช่วงที่ผ่านมานะโจอาจจะหยุดนะครับแล้วก็อาจจะเห็นแบบคู่ชกเราอย่างตะวันฉายอย่างโนอิริอย่างซุปเปอร์บอลเห็นคือเราหยุดเราได้ติดตามฟอร์มเพื่อนๆน้องๆกลุ่มเหล่านี้เห็นเขาพัฒนาการยังไงเกิดขึ้นบ้างครับ
ผมยังดูรายการวันอยู่ตลอดครับมีเวลาก็จะดูอยู่ตลอดเลยไม่ได้ห่างหายไปไหน ห่างหายจากการชกครับแต่การดูก็ยังอยู่ยังเชียร์อยู่ตลอด เชียร์คนไทยเหมือนเดิมแหละนักมวยไทย
อืม เรื่องของตัวอย่าง ไฟท์ล่าสุดที่ซุปเปอร์บอลต่อยเนี่ยโจได้ได้ดูในกติกา kickboxing กันก่อนหน้านี้โจก็มีการต่อยสลับทั้งไทยแล้วก็ kickboxing ด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับมีการต่อยได้ดูครับได้ดู
อืม เห็นโจบอกว่าคือถ้าจะลุยตอนนี้ก็คือจะขอเน้นสายมวยไทยเลยคือไม่จะจะไม่ต่อยใน kickboxing นะโจอย่างเงี้ย
ถ้าเลือกได้ถ้าเราเลือกได้ผมอยากอยากชกมวยไทย
ถนัดกว่าอย่างนี้แหละครับ
ไม่รู้ทำไมเป็นความอยากครับอยากชกมวยไทยมากกว่า
คือชอบนวมเล็ก
ใช่ชอบนวมเล็กด้วยแล้วก็
แล้วก็มันถนัดกว่าด้วยอย่างเงี้ย
ชอบนวมเล็กด้วยแล้วก็ เราเกิดมาจากมวยไทยชอบกติกามวยไทยมากกว่าก็เลยอยากลองทางนี้มากกว่า แล้วมันเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว ถ้าตอนนี้อายุยังยี่สิบห้า ยี่สิบหกอยู่เออก็จะลองได้หลายๆอย่างอยู่
ครับ
แต่ว่าอายุตอนนี้น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วก็เลย ขอลองทางเดียว อยากลองมวยไทยมากกว่าก็เลยเลือกมวยไทย
สุดท้ายของโจนี่ตอนนี้โจประมาณสามสี่สามห้าแล้ว
สามหกแล้วครับสามหก
สามหกแล้วเนาะ
ใช่
คิดว่าอีกประมาณกี่กี่ปีในการยืนระยะบนสังเวียนของโจ
เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันผมชกไปด้วยทำงานเที่ยวไปด้วย เรื่อง มันได้ ผมไม่ได้มองยาวๆขนาดไหน ไม่ได้มองยาวๆขนาดในเรื่องการชกมวย ยังมีความสุขในไฟต์นี้อยู่ ครั้งหน้าอาจจะไม่มีความสุขแล้วก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมหรือยังจาก จะมีความสุขอยู่มีไฟอยู่ก็ว่ากัน
คิดว่าเส้นทางการชิงแชมป์โจยัง ยังมีมันอยู่ในใจไหมครับ
มีอยู่เสมอครับมีอยู่เสมอไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียวนะนักมวยทุกคนก็หวังแบบเดียวกันอยู่แล้ว ใช่ไหมเราทำเต็มที่ผลงานออกมาดีอ่ะมันก็มีโอกาสได้ชิง ใช่ครับเป็นเรื่องปกติ
สุดท้ายนะครับ ในวันนั้นครับโจคิดว่า เกมนะฮะมันจะจบยังไงครับ
ของผมเหรอ ผมว่า น่าจะเป็นด้วยคะแนน แต่ก็ไม่แน่เพราะว่า คือ เรารู้กติกาอยู่แล้วเขามาแลกเขาบ้าเขาแลกอยู่แล้วเราก็เตรียมมาแลกเหมือนกันเราไม่ได้มาสู้มาอะไรด้วยไม่ได้มาถอยไม่ได้มาวนหนีแน่นอนเรามาแลกแน่นอน อาจจะไม่ครบยกก็ได้ไม่เขาก็เรา หรืออาจจะครบก็ได้
สักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ห้าสิบห้าสิบหรือ
ห้าสิบห้าสิบเลยแล้วกัน ผมบอกไม่ถูก
อืม โอเคครับสุดท้ายนี้ครับฝากอะไรถึงแฟนๆมวยที่รอเชียร์ เชียร์เราหน่อยครับ
ห่างหายไปนานเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับครั้งนี้สนุกแน่นอนครั้งนี้ ซ้อมมวยอย่างเดียวสนุกครับครั้งนี้
ขอบคุณครับโจครับ
ขอบคุณครับ สั้นๆง่ายๆ <laughs> ตอบไม่ค่อยเป็น